Determine ว่า destiny คืออะไร
มีคนไม่อยากร่วมงานกับแอนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มีบางคนแบบตอนที่เราต้องยืมชุดเขาก็ไม่ให้ยืมชุด
จริงป่ะ
ใช่ Determine ว่า destiny คืออะไร
มีคนไม่อยากร่วมงานกับแอนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มีบางคนแบบตอนที่เราต้องยืมชุดเขาก็ไม่ให้ยืมชุด
จริงป่ะ
ใช่หรือหรือว่าอยากทำงานด้วยกันเขา
หมายถึงหลังจากหลังจากที่กลับมาเนี่ยนะ
หรือ
no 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 ก่อน
ก่อนก่อน
ใช่
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อหลังไมค์แล้วนะเนี่ย
ก่อน เออเออเอออ๋อแต่คือคือก่อนหน้านั้นใช่ไหมก่อนหน้านั้นคือเวลาไปยืมชุดเขาก็ไม่ให้
ใช
คือเหมือน่เขาเหมือนกับเออเราก็แบบเหมือนแบบ nobody know อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ใช่ ค่ะ ซึ่งมันไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่อยากช่วยเรา
กลับมาไปยืมหรือยังร้านนั้นน่ะ
แอนไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของ holding a grudge ถ้าถ้าใครทำอะไรไม่ดีกับเราแอนเชื่อว่าเราไม่ควรที่จะทำไม่ดีกับ
เหรอ ถ้าวันนั้นร้านร้านนั้นที่เขาเคยปฏิเสธแล้วเอาชุดมาให้แอนวันนี้แอนใส่ให้หน่อยแอนจะทำไง
ได้ค่ะ
อุ้
ได้ค่ะ
จริงเหรอ
ย
เราไม่ต้องไป ทำที่เขาทำใส่เรา เพราะว่านั้นเราไม่ได้
เหรอ
เราก็ไม่ได้ทำใส่เขาไง
เราก็ไม่ทำอะไรเลย
เออเราก็ไม่ทำอะไรไง
เออถ้าเป็นแม่ล่ะ
อืม
แม่ก็ไม่แค้นแต่แม่จำ
เออไม่แค้นแต่จำ
ไม่เพราะว่าเราก็เราไม่เอาเพราะว่าความแค้นความหรือว่า hate อะไรพวกเนี้ยมันมันมันทำร้ายเราเองไง
อืม
เออเออ
ใช่
เออ แต่ว่า
แต่แต่ก็จำ
เราก็รู้เพราะว่าเขาก็อาจจะทำร้ายเราอีกได้คนแบบนี้ถูกปะล่ะ
เออเออเออห
เอั
วใจร้ายเนอะ
อ
แต่อ่ะเข้าใจเขาแหละเข้าใจเขานะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะทุก
ไม่เป็นไรเนอะ
ทุกอย่างมีเหตุผลเราไม่ต้องรู้มันเราไม่ต้องเข้าใจมันก็ได้ แต่ถ้าเขาให้มายืมชุดก็ยินดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็น
อืม
priority แรกของแอน
อ่า
อ๋อ
เราก็ต้องเซิร์ฟคนที่เขาแบบรักเราแล้วก็
ใช
ใช่เพราะเขา
่
support เรามาตลอดก่อน
รักเขา
เพราะฉะนั้นไปค่ะคิวที่
แต่
แปดพัน
<laughs>